สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนอู่ทองศึกษาลัย วันนี้มานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์กายภาพเรื่อง การวัดความสดของเนื้อหมูโดยใช้ฟิล์ม indicator จากสารสกัดข้าวเหนียวดำ ดอกเฟื่องฟ้า และว่านกาบหอยครับ
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน เนื่องจากผู้บริโภคในยุคปัจจุบันต้องการอาหารที่สดใหม่ ปลอดภัย และผ่านการถนอมคุณภาพด้วยวิธีทางธรรมชาติ ผู้ผลิตอาหารจึงต้องหาเครื่องมือที่สามารถสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคทราบถึงคุณภาพของสินค้านั้น ทำให้จำเป็นที่ต้องมีเครื่องมือที่สามารถระบุคุณภาพของอาหารที่สังเกตได้ง่ายด้วยตาเปล่า จึงเป็นที่มาของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหาร เช่น indicator ความสด ซึ่งใช้บ่งบอกคุณภาพของอาหารด้านจุลินทรีย์ โดยการทำงานของ indicator เป็นผลมาจากปฏิกิริยาระหว่างสารเคมีใน indicator กับสารที่ได้จากการเมตาบอไลซ์ของจุลินทรีย์ทำให้เกิดการเปลี่ยนสีของ indicator ซึ่งในโครงงานนี้เลือกใช้ข้าวเหนียวดำ ดอกเฟื่องฟ้า และว่านกาบหอยค่ะ ที่มีสารแอนโทไซยานินที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามค่า pH มีสีที่สด และเฉดสีแตกต่างกันอย่างชัดเจนในแต่ละภาวะความเป็นกรดเบส จึงมีความน่าสนใจในการนำมาผลิตเป็น indicator และนำ indicator ฟิล์มที่ได้ไปประยุกต์ใช้กับเนื้อหมูค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ 1. เพื่อผลิตฟิล์ม indicator จากสารสกัดข้าวเหนียวดำ ดอกเฟื่องฟ้า และว่านกาบหอยค่ะ 2. เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของฟิล์ม indicator ในการเปลี่ยนสีเมื่อสัมผัสสารละลายกรดและเบส 3. เพื่อประยุกต์ใช้ฟิล์ม indicator จากสารสกัดข้าวเหนียวดำ ดอกเฟื่องฟ้า และว่านกาบหอยกับเนื้อหมูค่ะ
ตัวแปรของโครงงาน ตัวแปรต้นสารสกัดจากข้าวเหนียวดำ ดอกเฟื่องฟ้า และว่านกาบหอย ตัวแปรตามการเปลี่ยนสีของสารสกัดข้าวเหนียวดำ ดอกเฟื่องฟ้า และว่านกาบหอย ตัวแปรควบคุมวิธีการทดลอง
สมมติฐานของโครงงานนะคะ ฟิล์ม indicator จากสารสกัดข้าวเหนียวดำ ดอกเฟื่องฟ้า และว่านกาบหอย เปลี่ยนสีที่ pH แตกต่างกันค่ะ
วิธีการทดลองนะคะ 1. การเตรียมวัตถุดิบ 2. การเตรียมสารละลายจากข้าวเหนียวดำ ดอกเฟื่องฟ้า และว่านกาบหอยค่ะ 3. การเตรียมสารละลาย CMC กับสารสกัด 4. การขึ้นรูปฟิล์ม indicator 5. การทดสอบประสิทธิภาพของฟิล์มในการเป็น indicator และ 6. การประยุกต์ใช้ฟิล์ม indicator กับเนื้อหมูค่ะ
วิธีการทดลอง 1. การเตรียมวัตถุดิบ โดยเก็บดอกเฟื่องฟ้านำทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วนำเข้าตู้อบลมร้อนที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 15 ชั่วโมง จากนั้นเก็บดอกเฟื่องฟ้าที่อบเสร็จแล้วใส่ถุงซิปล็อก ขั้นตอนที่ 2 การเตรียมสารละลายจากดอกเฟื่องฟ้า โดยเตรียมสารละลายจากดอกเฟื่องฟ้าต่อน้ำกลั่นต่อเอทานอลในอัตราส่วน 150 กรัม ต่อ 50 มิลลิลิตร ต่อ 150 มิลลิลิตร คนสารให้เข้ากัน และนำไปให้ความร้อนที่อุณหภูมิ 95 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 1 ชั่วโมง แล้วจึงทำการกรองผ่านกระดาษกรองเบอร์ 93 ปรับค่า pH ของสารสกัดให้เป็นสีด้วยกรดไฮโดรคลอริก ขั้นตอนที่ 3 การเตรียมสารละลาย CMC กับสารสกัดดอกเฟื่องฟ้า ชั่ง CMC ปริมาณ 2.5 กรัม เติมสารสกัดข้าวเหนียวดำ 100 มิลลิลิตร คนสารให้เข้ากัน และนำไปให้ความร้อนที่อุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 45 นาที เติมกลีเซอรีน 1 กรัม คนสารให้เข้ากัน ขั้นตอนที่ 4 การขึ้นรูปฟิล์ม indicator เทของเหลวลงในแม่พิมพ์ เกลี่ยทั่วแม่พิมพ์ จากนั้นนำไปเข้าตู้อบลมร้อนที่อุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 3 ชั่วโมง แล้วนำมาไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 48 ชั่วโมง
2. การทดสอบประสิทธิภาพของฟิล์มในการเป็น indicator ค่ะ นำฟิล์ม indicator ขนาด2คูณ2เซนติเมตรนะคะ ไปแช่ในเพจแก้ว ที่บรรจุสารละลาย buffer ที่มีค่า pH ตั้งแต่ 2 ถึง 11 และ pH ตั้งแต่ 2 ถึง 12 สำหรับดอกเฟื่องฟ้าและว่านกาบหอยสังเกตการเปลี่ยนสีและบันทึกผลการทดลองค่ะ 3. การประยุกต์ใช้ฟิล์ม indicator กับเนื้อหมูค่ะ 1. ชั่งเนื้อหมูจำนวน 2 ชิ้น ชิ้นละ 40-50 กรัม ต่อตัวอย่างพืช 1 ชนิด 2. ตัดแผ่นฟิล์ม indicator ให้มีขนาด 2.8 คูณ 6 เซนติเมตรค่ะ 3. แปะแผ่นฟิล์ม indicator ที่ตัดแล้วลงบนเนื้อหมู 4. บรรจุเนื้อหมูที่แปะแผ่นฟิล์ม indicator แล้วใส่ถุงซิปเพื่อนำไปแช่ตู้เย็นต่อไป และ 5. นำเนื้อหมูที่ได้มาแช่ตู้เย็นพร้อมกับบันทึกผลทุกๆ 3 วัน เป็นเวลา 12 วันค่ะ
รูปที่1นะคะ ลักษณะ เฉดสีของสารสกัดข้าวเหนียวดำเมื่ออยู่ในระบบมีค่า pH แตกต่างกันค่ะ โดยที่ค่า pH 2 จะมีสีม่วงอมแดง ค่า pH 3-7 จะมีสีม่วง ค่า pH 8 จะมีสีม่วงอมเขียว และค่า pH 10-11 จะมีสีเขียวค่ะ
จากรูปที่ 2 ลักษณะเฉดสีของสารสกัดข้าวดอกเฟื่องฟ้า เมื่ออยู่ในระบบมีค่า pH แตกต่างกัน โดยที่ pH 2 สีของฟิล์ม indicator จะเป็นสีแดงอมม่วง ที่ค่า pH 3 ถึง pH 5 จะมีสีชมพู ที่ค่า pH 6 จะมีสีแดง ที่ค่า pH 7 ถึง 9 จะมีสีแดงอมส้ม ที่ค่า pH 10 จะมีสีม่วงอมเขียว ที่ค่า pH 11 จะมีสีเขียว ที่ค่า pH 12 จะมีสีเหลืองอมเขียว
รูปที่ 3 นะคะ ลักษณะเฉดสีของสารสกัดว่านกาบหอย เมื่ออยู่ในระบบที่มีค่า pH แตกต่างกัน โดยที่ค่า pH 2 จะมีสีชมพูอมส้ม ที่ค่า pH 3 จะมีสีชมพู ที่ค่า pH 4-6 จะมีสีม่วง ที่ค่า pH 7-8 จะมีสีม่วงอมเขียว ที่ค่า pH 9-11 จะมีสีเขียว และที่ค่า pH 12 นะคะ จะมีสีเขียวออกเหลืองค่ะ
จากรูปที่ 4 นะคะ ความสามารถรวมเป็นเนื้อเดียวกันระหว่างสารสกัดจากข้าวเหนียวดำและสารก่อฟิล์มค่ะ รูปที่ 5 ความสามารถรวมเนื้อเดียวกันระหว่างสารสกัดจากดอกเฟื่องฟ้าและสารก่อฟิล์มค่ะ และรูปที่ 6 ความสามารถรวมเนื้อเดียวกันระหว่างสารสกัดจากว่านกาบหอยและสารก่อฟิล์มค่ะ
รูปที่ 7 ค่ะ การเปลี่ยนสีของฟิล์ม indicator จากสารสกัดข้าวเหนียวดำเมื่อจุ่มในสารละลาย buffer ที่มีค่า pH แตกต่างกันตั้งแต่ 2 ถึง 11 สามารถสังเกตเห็นการเปลี่ยนสีของได้ทันทีเมื่อจุ่มแผ่นฟิล์ม โดยฟิล์ม indicator นะคะสามารถเปลี่ยนสีได้ใกล้เคียงกับการเปลี่ยนสีของสารสกัดข้าวเหนียวดำ โดยที่ค่า pH 2 ฟิล์ม indicator จะมีสีแดงอมม่วง เมื่อค่า pH เพิ่มขึ้นสีของแผ่นฟิล์มจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงอมเขียวมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อค่า pH สูงกว่า 7 สีของฟิล์ม indicator จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอมเหลืองค่ะ
จากรูปที่ 8 ลักษณะการเปลี่ยนสีของสารสกัดดอกเฟื่องฟ้า เมื่อจุ่มในสารละลายบัฟเฟอร์ที่มีค่า pH แตกต่างกัน ตั้งแต่ 2 ถึง 12 สามารถสังเกตการเปลี่ยนสีได้โดยทันทีเมื่อจุ่มแผ่นฟิล์ม โดยฟิล์ม indicator สามารถเปลี่ยนสีได้ใกล้เคียงกับสารสกัดดอกเฟื่องฟ้า โดยที่ค่า pH 2 ฟิล์ม indicator จะเปลี่ยนเป็นสีชมพู เมื่อค่า pH เพิ่มขึ้นสีของฟิล์ม indicator จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอมส้มมากยิ่งขึ้น และเมื่อค่า pH สูงกว่า 7 สีของฟิล์ม indicator จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอมเหลือง
จากรูปที่ 9 นะคะ การเปลี่ยนสีของฟิล์ม indicator จากสารสกัดว่านกาบหอย เมื่อจุ่มลงในสารละลาย buffer ที่มีค่า pH แตกต่างกันตั้งแต่ 2 ถึง 12 สามารถสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของสีได้ทันทีเมื่อจุ่มแผ่นฟิล์ม โดยฟิล์ม indicator สามารถเปลี่ยนสีได้ใกล้เคียงกับการเปลี่ยนสีของสารสกัดว่านกาบหอย โดยที่ค่า pH 2 นะคะ ฟิล์ม indicator จะมีสีชมพูอมส้ม เมื่อค่า pH เพิ่มขึ้น สีของแผ่นฟิล์มจะเปลี่ยนไปเป็นสีม่วงมากยิ่งขึ้น และเมื่อค่า pH สูงกว่า 7 นะคะ สีของฟิล์ม indicator จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ
จากตารางผลการทดลองนะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อนำแผ่นฟิล์ม indicator จากสารสกัดข้าวเหนียวดำ ดอกเฟื่องฟ้า และว่านกาบหอย ไปแปะกับเนื้อหมู แผ่นฟิล์ม indicator จะมีการเปลี่ยนสีจากวันแรกที่มีค่า pH ประมาณ 4-5 ค่ะ เมื่อเวลาการเก็บรักษานานขึ้นทำให้ pH ของเนื้อหมูเพิ่มขึ้น หรือเกิดการเน่าเสียนะคะ จึงส่งผลให้ฟิล์ม indicator เปลี่ยนสีไปโดยค่า pH เพิ่มขึ้น จะอยู่ที่ประมาณ 8-10 ค่ะ สรุปและอภิปรายค่ะ การทดสอบประสิทธิภาพของฟิล์ม indicator ด้วยวิธีการจุ่มสารละลาย buffer ที่มีค่า pH 2-11 และ pH 2-12 สำหรับดอกเฟื่องฟ้าและว่านกาบหอยค่ะ สามารถสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของสีได้ทันที โดยที่ค่า pH 2 ฟิล์ม indicator จากข้าวเหนียวดำจะเป็นสีม่วงอมแดง เมื่อค่า pH เพิ่มขึ้น จะเปลี่ยนสีม่วงจนกระทั่งที่ค่า pH 7 ฟิล์ม indicator จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วงอมเขียว ส่วน indicator ฟิล์มจากดอกเฟื่องฟ้าจะเป็นสีชมพูอมม่วง เมื่อค่า pH เพิ่มขึ้น สีจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู จนกระทั่งค่า pH 7 ฟิล์ม indicator จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวและสีเหลืองตามลำดับค่ะ และที่ค่า pH 2 นะคะ ฟิล์ม indicator จากว่านกาบหอยจะเป็นสีม่วง เมื่อค่า pH เพิ่มขึ้น สีจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง จนกระทั่งที่ค่า pH 8 ฟิล์ม indicator จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วงอมเขียว จนกระทั่งที่ค่า pH 11 และ 12 จะมีสีเขียวและสีเหลืองอมเขียวตามลำดับค่ะ เมื่อนำไปประยุกต์ใช้กับเนื้อหมูนะคะ ผลที่ได้ยืนยันให้เห็นว่าการเปลี่ยนสีของ indicator มีความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงคุณภาพของเนื้อหมูค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ทำให้ทราบถึงการเปลี่ยนสีของสารสกัดข้าวเหนียวดำ ดอกเฟื่องฟ้า และว่านกาบหอย 2. ทำให้ได้ฟิล์ม indicator จากสารสกัดข้าวเหนียวดำ ดอกเฟื่องฟ้า และว่านกาบหอย
ข้อเสนอแนะนะคะ 1. ควรศึกษาต่อยอดนำสารสกัดแอนโทไซยานินจากพืชชนิดอื่น เช่น มันม่วงและกะหล่ำปลีม่วงค่ะ มาผลิตเป็น indicator เปรียบเทียบกับฟิล์ม indicator ที่ได้จากสารสกัดข้าวเหนียวดำ ดอกเฟื่องฟ้า และว่านกาบหอย 2. ควรศึกษาต่อยอดประยุกต์ใช้ฟิล์ม indicator จากสารสกัดข้าวเหนียวดำ ดอกเฟื่องฟ้า และว่านกาบหอย กับเนื้อสัตว์และอาหารทะเลชนิดอื่นๆนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันถึงประสิทธิภาพในการใช้งานของฟิล์ม indicator ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ